华丽的红房间，完美的旧唱片，没必要听个遍，了不起的播放键。
สวัสดีทุกผู้มีเกียรติและผู้ติดตามที่น่ารักของเราทุกคนกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็อย่างที่ทุกคนเห็นที่หน้าปกกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาสอนเล่นหมอกันค่ะ เนื่องจากว่าตั้งแต่ที่เขาเล่น skin ของมิคังแล้วก็ skin ทองจำกัดที่เป็นตรุษจีนของหมอเนี่ย ก็มีคนหลายคนเลยนะคะที่เม้นมาว่าพี่คะหนูเห็นพี่เล่นหมอแล้วอะรู้สึกสบายมากรู้สึกเพลินมากเลยค่ะ ใช่ค่ะแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าพี่ main หมอยังไงล่ะ อีกอย่างนะคะเขาก็เคยติด tier หมอแบบ rank สูงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ step ก็เลยค่อนข้างที่จะแบบคล่องนิดหน่อย เพราะว่ากี่ทีก็หยิบแต่หมออะ ถึงแม้จะมี main หลายตัวแต่แมรี่กับหมอก็เป็น main หลักนะคะ แล้วก็ใช่ค่ะวันนี้นะคะ จะให้ทุกคนเนี่ยดูกันไปเลยจุกๆ2 gameplay เลยค่ะ แต่ก็เป็นบันทึกหลังแมตช์อีกแล้วนะคะ ก็ทำยังไงได้อะขออภัยด้วยนะคะพอดีก็เกมแรกก็ไม่ได้ตั้งใจอัดเอาไว้ด้วยอะค่ะ แล้วก็อีกเกมหนึ่งมันก็รู้สึกว่าอัดไม่ติดอีกแล้วอะเมมมันเต็มไง นี่เลยให้หลานขอนำเหนอสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเกม Identity V ขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund ใช้เพียงเลข UID และเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปีแล้วนะคะ และที่สำคัญจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย จริงเหรอ ไงล่ะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจ add ไลน์ผู้ใช้บริการได้ที่ @gas top up อย่าลืม add กันด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up นะคะทุกคน skin สวยๆมีคุณภาพแบบนี้ก็ต้องคู่กับร้านเติมเกมคุณภาพจริงไหม ถ้าทุกคนสนใจกันแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ กดเลยจะได้มาสนุกด้วยกันนะ กราบขออภัยทุกท่านอีกครั้งที่เป็นบันทึกหลังแมตช์ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาหยิบหมอมาเกือบทุกตาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เลยคิดว่าถ้าเราอัดอะมันจะได้ช็อตที่ดูเกร็งๆแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าถ้าเราอัดเป็นแบบว่าเชิงธรรมชาติ real play real ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าจะดีกว่านะคะ จะได้ช็อตที่ดีกว่าด้วยเนาะ อันนี้เราเดินมาเจอ hunter เป็นเกรซนะคะ จะบ้าตาย ฉันบอกว่าฉันอยากได้ช็อตของหมอ เธอก็จัดให้ซะเร็วเชียฉันยังไม่ได้ตั้งท่าอะไร เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เราบอกเลยนะคะว่าการเล่นหมอเนี่ยหนึ่งเลยค่ะ แน่นอนว่าความหน้าด้านต้องมีในตัวทุกคนนะคะ แต่ความด้านเนี่ยต้องด้านอย่างเป็น step ค่ะ ถามว่าเป็น step ยังไง อันนี้ไม่สามารถบอกได้เพราะว่ามันแล้วแต่คนนะคะว่าตัวละครนั้นน่ะเล่นตัวอะไร hunter อาจจะเป็นบอลบอลหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแต่ละคนอาจจะมี step ที่ไม่เหมือนกันค่ะ แต่การได้อย่างมี step เนี่ยมีประโยชน์ในการใช้งานแน่นอน แล้วก็อันนี้จะบอกเคล็ดลับก่อนเลยว่ามันก็ไม่ลับหรอกแต่หมอทุกคนนะคะ ควรจะพกฮิวไว้3ค่ะ แล้วก็พกประดับ เนี่ยตอนแรกที่แบบว่าประดับหลิวเนี่ยกิ่งหลิวเนี่ยมาเขาไม่ชินเลยนะ คือเขาชินกับประดับร้องเพลงมากกว่าเขารู้ว่าจะต้องปัดแขน2ครั้งนะถึงจะแบบอะไรอย่างนี้ คือมันชินอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ แต่พอเป็นกิ่งหลิวเราไม่ค่อยมั่นใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ พยายามหาอะไรที่มันอำนวยกับตัวเองหน่อยนะคะ ส่วนการเล่นหมอใช่ค่ะเราต้องเกาะไม้นะคะ เวลาแบบว่าเพื่อนเขาเล่นไม้จนหมด map เนี่ยเราก็รู้สึกค่อนข้างที่จะกวนมากเลยนะคือแบบเพื่ออะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะสิ่งที่อยากให้จำเป็นต้องมีเลยคือเพื่อนร่วมทีมหรือคู่หูที่ดีค่ะ อันนี้คือเราโดนแล้วนะคือมัวแต่พูดไง คือถามว่าทำไมถึงต้องมีคู่หูหรือว่าเกมที่ดีค่ะ คือถ้าสมมติว่าเราเล่นหมอเนี่ย นี่อยากจะบอกยกตัวอย่างเกมหนึ่งมากเลยคือ ตอนนั้นเราเล่นทารอตค่ะแล้วคือตอนนั้นน่ะอีกประมาณมิลนึงอ่ะเขาจะฮิวเสร็จอยู่ละแต่มีนอตันค่ะเดินเข้ามาแล้วก็ผลักเขาคือเขาก็ฮิวไม่เสร็จเขาก็เลยโดนตีตายเลย ใช่ มันก็เลยอย่างนั้นแหละค่ะ หมอต้องเกาะไม้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าผลาญไม้นะคะ หมอเล่นไม่ได้ <laughs> นั่นเลยค่ะ ถ้าหมอโดนเล่นไม้เนี่ย จริงๆ หมอไม่ควรจะพับทุกไม้นะคะ เราควรจะดูว่า step ไหนเราควรพับ เพราะบางที hunter ยังไม่จ่าย skill ค่ะ ถ้าเขายัด blink กัน เดี๋ยว อย่า ฉันไม่เอา ไม่เอาแกได้ไหมเพื่อนฉันอุตส่าห์เดินมาแล้ว โอ้ย คือหมอเนี่ยเกลียดไทยมาก ถามว่าทำไมถึงเกลียดไทย คือเขาสามารถสอนได้เยอะมาก เพราะว่าเขาเป็น main หมอที่แบบเล่นหมอมานานจริงๆค่ะตั้งแต่ season แรกๆเลย เล่นหมอมาแต่อย่าอย่าอุ้ยสวนทันสวนทัน แล้วแบบสวนเข้าไปดี เอ้ย เมื่อกี้เกือบไม่ตาย เอ้ย เมื่อกี้เกือบตายแล้วนะคะรอดมาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน คือ ตอนเด็กตอนที่เขาอะอะไร พูดไม่จบสักทีไอ้บ้าเอ้ยความเร็วฉันเร็วกว่า นั่นแหละค่ะ ตอนที่เขาอะฝึกเล่นเกมนี้แรกๆอะพอเขาเริ่มช่ำมาสักแป๊บหนึ่งใช่ไหมคะ ตอนนั้นยังเล่นคนเดียวอยู่ ก็รู้สึกว่าคือเพื่อนอะเขาฮิวกันช้ามาก คือฮิวช้ามาก เขาก็รู้สึกว่าบางทีก็เจอโจเซฟหรือตัวตีเสี่ยว เพื่อนก็ไม่ฮิวให้สักทีต้องเดินไปหาเพื่อนไหนจะอะไรอีกนะคะ ก็เลยคิดว่าเออเล่นหมอพึ่งพาตัวเองไปเลย นั่นแหละดี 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 หมอเกาะไม้ก็จริงค่ะ แต่พยายามอย่าอยู่นิ่งนะคะ เพราะว่าแอนิเมชันของหมอเนี่ย ถึงแม้จะ sprint เร็วเวลาโดนตีหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเร็วก็จริงค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า เขาเรียกอะไรนะ ถ้าหมอแบบว่าอยู่กับที่การข้ามช้าเนี่ยจะเป็นปัญหามากเพราะหมอค่อนข้างข้ามไม้ช้านะคะ ช้าในฉบับของใครไม่รู้ค่ะ แต่สำหรับเราเนี่ยก็ปกตินะ เพราะว่าเป็น main mechanic เป็น main ตาบอดอะไรอย่างงี้นะคะมันก็เลยว่าเฉยๆอยู่แล้วเนาะ และเป็นหมอเนี่ย เราไม่ควรจะหวงแผลนะคะ เวลาเจออันวาเวลาเจออะไรเชื่อมให้เพื่อนเลยค่ะ แล้วพยายามถ้าเหลือ2เครื่องแล้วเนี่ยไปซับเพื่อนเลยแต่อย่าขวางเพื่อนนะคะ พยายามแบบว่าเดินสวนอะไรกันอย่างนี้ ถ้าเป็นดูโอจริง ๆแล้วนะคะ ถ้าเป็นดูโอเนี่ยเราอยากแนะนำให้ดูโอที่อยู่กับหมอเนี่ย เล่นนักข่าวหรืออะไรที่มันสามารถซับหมอในไม้ได้ โดยที่ไม่ขวางอะค่ะทุกคนมันจะดีตรงนี้นี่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 อย่างแพทริเซียอย่างอีไลอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ มันค่อนข้างที่จะซับได้ดีค่ะ เห็นไหมนี่เลยเอาจริงๆมีความใฝ่ฝันมากว่าถ้ามีแฟนเป็นคนที่ support หมอเป็นนี่คือจะแบบคีมิโนโตะมากเลยนะอ้าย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 า จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะรีด blink Hunter มากเลยแต่มันจะ blink ได้เลยว่าโอ้โหยื้อไม่ได้แล้วแหละแต่จุดก็ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> จริงๆแล้วหมอนะคะควรจะ support เพื่อนให้เป็นค่ะเพราะว่าหมอเนี่ยเป็นตัวละครที่ sup เพื่อนได้แต่ต้องระวังตัวเองตายด้วยนิดนึงนะคะเพราะถ้าจริงๆแล้วถ้าหมอยังอยู่ในสภาวะที่ยังฮิวไม่เสร็จเนี่ยอยากให้คนที่ไม่เจ็บหรือสามารถ support เธอได้เนี่ยค่อยๆ support จนกว่านางจะฮิวเสร็จเลยค่ะเพราะถ้าเกิดว่านางฮิวเสร็จเนี่ยจะสามารถทำประโยชน์ได้นะคะก็คือการบล็อกเพื่อนนั่นเองอันนี้ก็คือเราจะไม่พับนะคะเราจะไม่เล่นกับไม้นางแล้วเพราะนางจะเริ่มระแวงไม้แล้วค่ะโอเคเล่นท้ายเกมกับเกรซนะคะถามว่าทำไมเขาถึงพยายามฮิวตัวเองทั้งๆที่มันเป็นตาแดงก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาโดนน้ำเนี่ยเขาก็จะตายยังไงล่ะอ้ายบอกทีเจ้าตัวนี้มีคนเปิดประตูให้เกมก็ไปเปิดสักไกลเลยเปิดสักไกลเลยอย่านะหนึ่งทีโอเค โอเคเราเอาให้เหลือแค่เสี้ยวพอค่ะเพราะถ้าเหลือแค่เสี้ยวเนี่ยเราก็จะต้องไม่ต้องมาระวังอะไรอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ต้องมาระวังน้ำละ โอ้เพื่อนก็ไปสักไกลเลยอ่ะโอ้มันมีนกโอเคอ้าทำไมมาเอาฉันแทนอ่ะทำไมเอาฉันแทนอ่ะ เพื่อนระวังนะมันมี blink นะมันมี blink นะเรียบร้อยแต่อย่างน้อยเขาก็ใช้ blink ไปแล้วค่ะ นอตันเธอไปทำอะไรตรงนั้นนะเธอมาช่วยฉันหน่อยสิ ฮอกวี เธอยังพูดไม่จบเลยเนี่ยว่าทำไมถึงเกลียดถึงเกลียดไทคือถ้าสมมตินะ Hunter เป็นตัวละครที่โซนไกลเขาอาจจะ teleport ไปหรืออาจจะใช้ประตูไปแล้วอ่ะพอติด cooldown ปุ๊บ พอเพื่อนที่เป็นไทมาดึงอ่ะเขาก็จะบอกว่าฮิวไม่ได้ใช่ไหมคะจนถ้าสมมติว่าไทหมดแต่เรายังฮิวไม่ได้เลยอ่ะแต่ Hunter เขาเดินกลับมาโซนแล้วเราก็ต้องมาโจ๊กกลับอยู่ดีนี่แหละค่ะสาเหตุที่ไม่ค่อยชอบไทเท่าไหร่นะคะตัวละครไม่ใช่แค่หมอค่ะแต่เดมี่หรือดอฟลินอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเกลียดไทมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดคนที่มีไทเนี่ยอย่าไปดึงพวกเขาต้นเกมนะคะอัดอั้นในใจมากอย่า อ่ะทุกคนดู step ประมาณนี้ไว้นะคะก็คือพยายามฉีกตรงนี้ละก็คือเขาอ่ะ พยายามไม่ต้องมาระวังน้ำแล้วตรงนี้อ่ะโอเคตอนนี้นะคะตาแดงหมดเรียบร้อยค่ะเราจะหาที่ฮิวแล้วนะคะก็ดีค่ะเราจะได้ไม่ต้องมาพะวงอะไรละเราระวังแค่น้ำอย่างเดียวพอถ้าตรงนี้นะคะเพื่อนสามารถ support หมอจนกระทั่งฮิวเสร็จได้หมอจะสามารถบล็อกเพื่อนจนออกได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกไงคะว่าถ้าเล่นหมอเนี่ยหน้าด้านเขาไว้ค่ะมีคนบอกว่าพี่คะพี่เล่นหมอแล้วเพลินมากขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะตานี้ก็จะเป็นการอัดแน่นความรู้เลยนะคะแต่ตาที่2เนี่ยก็เดี๋ยวจะพยายามพูดถึง gameplay ให้นะเพราะว่ามันเป็นคลิปสอนเนี่ยโอ้มันจะเอาเขาให้ได้นะเนี่ยมันจะเอาเขาให้ได้นะเนี่ยเพื่อนออกได้ไหม มีนกหรือเปล่าเอ้ยเพื่อนก็จะได้นกอ้าว <laughs> Hunter บอกไม่เล่นแล้วงอนหมอแล้วโดนไป6ไม้ฉ่ำๆเลย มาตาแรกนี่คือเครียดแล้วก็เกมหนักตึงกันไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเอารูป gameplay ที่ชิลๆเล่นกับเพื่อนตอนประมาณ ตีสองตีสามมาให้ดูแล้วกันอ่ะอันนี้ดูเป็นเจออีกานะคะกำลังเดินไปที่บ้านสองชั้นละอ่ะโอเค ก็จากที่ทุกคนเห็นกันแล้วนะคะ ก็ดีใจนะที่ทุกคนชอบเวลาเขาเล่นแมรี่หรือว่าเล่นหมอกันนะคะ เพราะว่ามันเป็น main หลักอะถ้าสมมุติว่าทุกคนชอบตัวที่เขาแบบเล่นได้เป็นอย่างแบบ ประมาณแป๊ดอายอะไรกันที่ไม่ค่อยได้จับอะไรเงี้ยคือจะเครียดมากเลยนะคือแบบ <laughs> คือแบบมีคนขอให้เขาสอนเล่นเสมียนอะเขายังไม่ได้ทำเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขายังหาช็อตที่ดีไม่ได้เลยค่ะ คือแบบเขายังไม่ค่อยเข้าใจ skill ของเสมียนถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ค่ะ แต่ก็ยังไม่เข้าใจหรือยังไม่คล่อง skill ของเสมียนอยู่ดีนะ อ้าวผู้ไล่เปลี่ยนเป้าหมายละเฮ้ นอตันนอตันจ๋านอตันจ๋า เธอจะบอกฉันตอนนี้ไม่ได้เออเย่เข้ามาในบ้านพอดีเลยโอเค เข้ามาในปาไปหนึ่งทีสิครับพ่อคุณเรียบร้อยฮิวจนเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาไม้ที่สองต่อไหมพ่อไม้สองต่อไหมโอ้ดีที่อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ hunter เขาก็จะ rank สูงกันแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้ท้าย season ละก็เขาก็จะเริ่ม rank สูงกันแล้วค่ะ ก็เลยอาจจะแบบมีความ เปไม้หรืออะไรนิดนึงนะคะอันนี้เพื่อนเขา ที่เล่นนักข่าวเนี่ยตามเขาแล้วค่ะ ก็คือบอกว่าให้ตามฉันมานะคะอ้าวมีคนวิ่งว่าวมีคนวิ่งว่าวละมีคนวิ่งว่าวละนี่นะคะ ทุกคนดู step ตรงนี้ไว้นะคะ ถามว่าหมอซับยังไงแบบนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมมันจะไม่บังหมอด้วยทำให้หมอสามารถฮิวจนเสร็จได้นะคะ คือสำคัญมากค่ะ เวลาที่หมอยังฮิวไม่เสร็จเนี่ย พยายามอย่าลากไปหาเขา เพราะเขาอะฮิวเสร็จอะเขาจะตามมาบล็อกคุณเองค่ะ อันนี้คือเห็นหลายรอบมากเลยนะ คืออันเนี้ยไม่ได้จะสอนหรืออะไร แต่จะแนะนำเฉยๆค่ะว่า พยายามอย่าลากไปหาหมอตอนที่เขาจะรักษาตัวเอง คือเขาต้องการหลบฮิวมารักษาตัวเองค่ะ จริงๆอะหมอควรจะพกเป็นแบบว่าไม่ควรจะพก sprint หรือไทนะคะ เพราะเอ้ยไม่ใช่ห้ามพก Dead Hard หรือว่าไทนะคะ อย่างที่บอกเลยไทอะไม่สามารถใช้กับหมอได้ค่ะ แล้วก็ sprint อะไรอย่างเงี้ย คือหมอเขาอะจะถูก buff มาอยู่แล้วว่าเวลาโดนตี sprint จะแรงมากค่ะ เวลาพับไม้ข้ามหน้าต่างหรืออะไรเงี้ยเขาจะแรงอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพก sprint มาบวกกันก็จะดีนิดนึงนะคะ แล้วก็พยายามนะคะ อย่าลากไปหาเขาเพราะอะไร เพราะว่าเขารักษาตัวเองอยู่ค่ะ เพราะแล้วเขาจะเก็บไม้ด้วยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเสียแบบจะเสียจังหวะในการเล่นอะไรอย่างนี้ และใช่ค่ะ เวลาเล่นไม้ อย่าพับทุกไม้ ให้พับเป็นจังหวะเข้าไว้นะคะ อันนี้คือเขาก็สอนตัวเองว่าไม่ได้เพราะบางทีเขาก็ถูก hunter พับแบบไม้อัดเหมือนกัน เห็นไหม คือบางทีเราควรใจเย็นๆค่ะ เพราะ hunter ถ้าเขากลัวไม้เขาจะยัดไม้อยู่แบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นตัวที่แบบไม่ได้พับไม้เร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใจเย็นๆกับแอนิเมชันของเขาค่ะ ก็ ตานี้ก็น่าจะเห็นหลายรอบนะที่เขาพับไม้ใส่หน้า hunter เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่า hunter จะเดินเข้าไม้มาเราพับทุกไม้นะคะ อันนี้ก็จะสามารถพับได้แค่บางไม้เท่านั้น แต่เขาก็พูดไม่ได้นะ เพราะว่าเขาก็ยังแบบว่าหลอกไม้ hunter ไม่เก่งเหมือนกัน อันนี้คือก็ต้องทำจำใจแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอันนี้คือคนที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คือเพื่อนเขาเองนะคะ แล้วเพื่อนเขาพกไทยอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ มันก็ยังมี trick ของมันอยู่ก็คือ จริงๆอ่ะที่เขาบอกว่าทำไมคู่หูควรจะ มีคู่หูที่ดีเวลาเล่นเวลาเล่นหมอนะคะ เพราะว่า เขาจะต้องเข้าใจว่าหมอเนี่ยจะต้องหลบฮิว บางคนเขาก็จะบล็อกจนกว่าหมอจะฮิวเสร็จท้ายเกม หรืออาจจะบล็อกจนกว่าท้ายของหมอจะหมดค่ะ แต่อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะว่าหมอคนนั้นเนี่ยเชื่อใจได้ไหม เพราะอะไร เพราะว่าถ้าหมอคนนั้นน่ะเขาแบบว่าเล่น step ไม่เป็นบล็อกไปก็เท่านั้นค่ะ เขาก็จะไม่เกาะไม้เขาก็จะอะไรอยู่อย่างนั้น อันนี้คือไม่ได้ว่านะ อันนี้บอกเฉยๆ อ่ะอันนี้เรายื้อได้พอแล้วอะอะไรคะพี่ อะไรคะพี่ จะพุ่งมาหาผมเหรอ ไม่มี blink อะดิ มีแหละแต่เขาไม่ใช้นะ อันนี้คือเครื่องถอดรหัสเตรียมพร้อมแล้วนะ จริงๆเขาก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าตอนแรกคือนอตันเขาลากเครื่องตอนท้ายไปทำให้เครื่องช้าลงนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังไงเครื่องก็ดูทรงเกมมันก็จะดีนะอ่ะจริงๆเกมนี้จะบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ได้ชนะนะคะ แต่ว่ามันมีช็อตค่อนข้างที่จะเยอะ เขาก็เลยคิดว่าถ้าเอารูปเกมนี้มาให้ทุกคนดูก็น่าจะดีค่ะ แต่ว่าใช่ค่ะ อีกาท้ายเกมอย่าไปเชื่อใจเขามากนะคะ นั่นไง คือรูปเกมอ่ะมันไม่ได้ชนะนะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นภาพเฉยๆว่าสิ่งที่เราเล่นเนี่ย trick มันเป็นยังไงเนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไหนๆประตูก็เปิดแล้วแล้วดูทรงแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเกมนี้ไม่ได้ชนะนะ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตตัดจบแบบละครไทยสวยๆเลยละกันนะคะ ขอจบด้วยการที่เราร่ายรำแล้วกันเนาะ เพราะว่าอันนี้คือช็อตที่เราอ่ะเอาอีกามาล่อให้เพื่อนว่าเราอยู่ที่ประตูเผื่อเขาจะ warp มานะคะ ก็ขอจัดจบเลยละกันนะ <laughs> โอเคก็จบลงไปแล้วนะคะทุกคนกับการที่เราสอนเล่นหมอกันในวันนี้ จริงๆแล้วนะคะ trick เนี้ยมันก็ไม่สามารถใช้ได้ 100% นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนก็จะมีเทคนิคการเล่นที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่อย่างเช่น perk เนี่ยก็ ทุกคนจริงๆสามารถพก Dead Hard หรืออะไรได้นะ แต่ทางนี้ก็คือไม่แนะนำให้ใช้ไทหรืออะไรเฉยๆค่ะ แล้วก็จริงๆมันก็มีอยู่บางอย่างที่เขายังไม่ได้พูดไปในคลิปแต่อย่างเช่นการใช้ sprint ของหมอส่งเข้าที่จูค่ะ ก็คือรู้ๆกันอยู่แล้วนะคะว่า sprint ของหมอไม่ว่าจะเป็นทั้ง หน้าต่างหรือไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงค่ะ แต่บางคนคือพอใช้ sprint แล้วยืนฮิวอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีถ้าเกิดว่า hunter เขาเดินมาแล้ว เราพับไม้อะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเรามี sprint แล้วเราส่งตัวเองไปจุดจูอีกฝั่งหนึ่งที่ยังมีไม้คอยสำรองอะไรช่วยแบบเนี้ยเขาว่าเวลาที่เราฮิวเสร็จแล้ว hunter พังไม้อะค่ะ เวลาเราใช้ sprint ไปแล้วอะเราอยู่ที่จุดจูอันใหม่เนี่ยมันก็น่าจะดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเขาก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า เขาเล่นหมอเป็นยังไงกันบ้างนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไหนๆเราก็เล่นกับ TST แล้วก็เพื่อนๆบ่อย จริง ๆ แล้วนะคะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเราเล่นยังไงไปฟังความคิดเห็นจากพวกเขากันเลยดีกว่า
คุณเนี่ยเวลาเล่นหมอเหรอ อ๋อค่อนข้างเก่งเลยฮะทั้งการประเมินว่าคู่ต่อสู้เป็นยังไงแล้วก็เวลาที่จะต้องสู้กันจริงๆอะนะเวลาแบบผมชอบดูมากเลยนะเวลาเขาโดนตีแล้วจากนั้นก็ใช้เทคนิคสไตล์หมอด้วยการทำกล้าแล้วก็ยืนฮิวต่อหน้าเลยซึ่งเป็นเทคนิคที่ดีมากเลยนะผมชอบเวลาดูคุณนี้เวลาเล่นมากเลย
สำหรับพี่พี่คิดว่าเพื่อนหลานเล่นหมอโอเคค่ะแบบว่ารู้จังหวะฮิลแล้วก็ลายจูค่อนข้างโอเคแล้วก็ซับเพื่อนแบบว่าดีมาก แล้วที่สำคัญก็คือมีความมั่นมากชอบ เอาไปเลยค่ะ10 เต็ม 10
ส่วนที่หนาที่สุด ถ้าถามว่าให้เลือกอะไรระหว่างเมคอัพของเกอิชากับหน้าหมอคนนี้ ให้เลือกหมอ ใช่หมอ
ฉันจะถือว่าเป็นคำชมนะคะ เพราะยังไงแล้วเนี่ยสำหรับคนเล่นหมอแล้วคำว่าหน้าได้มันก็คือคำชมแล้วนะอ๋อไม่ใช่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  <laughs> โอเค จริงๆพ่อยก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าทุกคนคิดยังไงกับตอนที่พ่อยเล่นหมอนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะบอกอะไรก็เพนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพ่อยจะมาอ่านนะ แต่ห้ามใช้คำหยาบคายหรือคำที่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะ โอเคนะ ติชมได้ค่ะจะนำไปปรับปรุงนะ แต่ก็ใช้คำระมัดระวังนิดนึงเอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้สอนเล่นใคร หรืออยากให้รีวิว skin ของใคร สามารถเม้นไว้ได้เลยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย